ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้ ฝากเพื่อนๆนะครับ กด ติดตาม กดกระดิ่ง กดทั้งหมด เพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจาก ช่อง Boy Hero นะครับ
โรบินฮูดทุกคนนะครับ ก็ตอนนี้มาอยู่กับช่อง Boy Hero นะครับ
Okay.
ก็ วันนี้นะครับผมเป็นมือใหม่นะครับ กับการรับงาน ของแอปพลิเคชัน โรบินฮู้ดนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมารับงาน ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่า มันจะมี วิธีการรับงานแบบไหนนะครับ และจะ
Okay.
รับงานยังไงนะครับ ของค่ายโรบินฮู้ดนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามชมกันได้เลยครับ ไปครับ ไปรับออเดอร์แรกกันเลยดีกว่า เข้าแอปพลิเคชันก่อนนะครับ ผมขอปรับแสงหน่อยนะเพื่อนๆนะ โอเค อันนี้ผมเลือกแบบสแกนนิ้วนะครับ
Okay.
ผ่านเริ่มรับงานนะครับ
Okay.
ก็เดี๋ยวขอถ่ายรูปนิดนึงครับ เราต้องถ่ายรูปด้วยนะเพื่อนๆนะ ว่าเราใส่หน้ากากนะครับ ก่อนที่จะรับงานนะครับ
Okay.
ไม่งั้นน่าจะรับงานไม่ได้นะครับ เขาให้ถ่ายเรา ให้เราถ่ายรูปนะครับ โอเค ก็ ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับ กดติดตามช่อง Boy Hero ให้ผมหน่อยนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ 74 บาทรับงาน 57 นี่ครับออเดอร์แรก โอเคครับเพื่อนๆ สำหรับมือใหม่นะครับ นี่นะครับ อันเนี้ยเป็นออเดอร์แรกของผมเลยนะ เป็นออเดอร์แรกของผมเลยนะครับ พี่ๆเพื่อนๆไรเดอร์ทุกคนนะครับ ก็สำหรับมือใหม่นะครับ ดูวิดีโอนี้แล้วถ้าชอบนะครับ ก็กดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็อันนี้เขาให้ มีเบอร์โทรนะครับ มีรหัสออเดอร์นะครับ ชามโปรดสวนหลวงกรุงเทพนะครับ ก็ เดี๋ยวเราดูแป๊บนึงนะเพื่อนๆนะ ว่าร้านจะกดรับออเดอร์ไหมนะครับ
Okay.
ติดต่อร้านเพื่อยืนยันคำสั่ง
Okay.
อันนี้ผมกดไปแล้วนะเพื่อนๆนะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับของออเดอร์ รับงานนะครับ รหัสงานนะครับ
Okay.
รายรับนะครับ แล้วก็รายละเอียดที่ลูกค้าสั่งนะครับ แล้วก็หมายเหตุนะครับ ผม ชามโปรดนะครับ ร้านอาหารชามโปรดนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นที่อยู่นะครับ ผมขอเบอร์ ลูกค้า นะครับ ก็เดี๋ยวลองไปดูครับว่าเรา ไปรับออเดอร์แล้วเป็นยังไงนะครับ ผมไอ้นี่ก่อนนะเพื่อนๆติดต่อลูกค้า ก็ผมส่ง ออเดอร์แรกเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวมา
Okay.
ตอนนี้ผมรับออเดอร์ที่2ได้แล้ว เดี๋ยว รอไปเอาออเดอร์ที่2นะครับ กันต่อนะครับ ก็ ถือว่ารับงานง่ายอยู่นะเพื่อนๆสำหรับโรบินฮู้ดช่วงนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวขอตัวไปรับออเดอร์ให้ลูกค้าก่อนนะครับ จะบอกนิดนึงครับ พอเวลาเรากดรับออเดอร์ได้แล้วครับ เห็นเมื่อกี้ผมถามพี่เขานะ พี่ไรเดอร์ของโรบินฮู้ดนะครับ เขาใจดีมากเลย ก็คือเขาบอกว่า มันจะมีให้เรากด ให้เรารอครับ ยืนให้เรารอร้านอาหารยืนยันให้เราก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเขา
Okay.
รอ 2-3 นาทีนะครับ ถ้าร้าน ไม่กดยืนยันนะครับ เราก็ต้องโทรไปหาร้านค้านะครับติดต่อร้านค้านะครับ
Okay.
ให้กดรับออเดอร์ให้เรานะครับ เพื่อนๆ อย่าลืมนะครับ มันสำคัญนะครับ เพราะตอนนี้ผมยังไม่เห็นว่า
Okay.
มันต้องจิ้มตรงไหนนะ ก็เดี๋ยวลองดูครับเพื่อนๆ ว่าเราจะต้องทำยังไงต่อ
Okay.
ตอนนี้ผมกดได้ออเดอร์ที่2นะ เขาบอกให้รอ พี่เขาบอกให้รอนะครับ รอร้านอาหาร กดรับออเดอร์นะครับ ไม่แน่ใจอ่ะ ไอ้ที่มันขึ้นว่ารหัสหรือเปล่าว่า แล้ว ร้านต้องกด รับออเดอร์เรา แล้วเราก็กดรับออเดอร์อีกที ถ้าร้านไม่กด แล้วเราต้องโทรไปหาร้าน ผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวรอดูอีกทีครับ เขาบอกรอประมาณนาทีถึง3 นาทีนะครับ ลองดู
Okay.
โอเคนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวมาดูอีกทีว่า ผมจะได้ออเดอร์นี้ไหมแต่งานค่อนข้างกดง่ายครับกด ติดเลย ดีจริงๆผมกลับชอบนะ ของโรบินฮูดนะครับชอบตรงที่ว่า1เราไปรับออเดอร์แล้วไปรับเสร็จปั๊บเนี่ยไม่ต้องจ่ายเงินให้ลูกค้านะครับถือว่าโอเคมากเลยเราไม่ต้องสัมผัสเงินอีกอย่างหนึ่งเรา
Okay.
อาจจะเตรียมเงินไม่ต้องเยอะนะครับ สัก 300-400 นะครับติดกระเป๋าไว้นะครับเผื่อฉุกเฉินนะเพื่อนๆนะ
Okay.
ก็เดี๋ยวรอดูครับเดี๋ยวเราไปรับออเดอร์ที่2กันเลยนะครับผม ก็ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆผม จากอ่อนนุชนะครับ จากอ่อนนุชตอนนี้มาอยู่พระราม 9แล้วก็จบงานที่2แล้วครับเดี๋ยวมารับออเดอร์ที่3กันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวไปรับของที่มิตรทาวน์สองครับเพื่อนๆนะ เป็นร้านเดอะพิซซ่าคอมพานีนะครับ
Okay.
ออกกดเลย เดี๋ยวอาหารที่มิตรทาวน์กันดีกว่า ก็ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆผมจบงานที่3ไปได้สักพักใหญ่แล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ผม กลับเข้ามาที่ห้องแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะไปสรุปให้ฟังนะครับว่าการวิ่งโรบินฮูดนะครับ รับงานง่ายไหม
Okay.
ก็ <coughs> มือใหม่นะครับ วิ่งโรบินฮูดนะครับ ก็
Okay.
เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังนะครับกับวันแรกนะครับที่ผมได้วิ่งกับแอปโรบินฮูดไปนะครับ
Okay.
วันนั้นนะครับที่วิ่งรอบเย็นนะครับผมวิ่งช่วงประมาณตีสัก5 โมงนะ ผมวิ่งตอน5 โมงนะครับไปจบตอน2 ทุ่มนะครับ ก็คือกลัวเคอร์ฟิวด้วยนะก็เลยรีบเข้าห้องก่อนนะครับจะมาสรุปแบบนี้ครับเพื่อนๆงานของโรบินฮูดนะครับ รับง่ายนะครับ กดติดแน่นอนนะครับ
Okay.
แล้วก็วันนั้นนะครับผมวิ่งได้ทั้งหมด3รอบนะครับเพื่อนๆ3รอบนะครับ เป็นเงิน เท่าที่ผมเห็นนะเท่าที่ผมจำได้วันนั้นผมวิ่ง3เที่ยวผมเลือกงานตัวละ100กว่าบาทนะครับวันนั้นผมจบที่ 341 บาทครับเพื่อนๆ
Okay.
341 บาทนะวันนั้น ผมลองวิ่งดูนะครับก็ถ้าใครวันนี้มาสรุปให้ฟังแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะมีคลิปต่อๆไปนะครับกับทางโรบินฮู้ดก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ติดตามช่อง Boy Hero นะครับสำหรับ YouTube นะครับแล้วก็เพจ Facebook ก็จะมี ลงเกี่ยวกับเป็นพวกDelivery ไว้ให้ดูนะครับ ก็เพจก็จะชื่อ Boy Hero เหมือนกันนะครับก็
Okay.
เดี๋ยวจะไปวิ่งให้ดูเรื่อยๆนะครับสลับไปมานะครับ หลายๆแบรนด์นะครับก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมนะครับเพื่อนๆกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับและกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Boy Hero นะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ ไปแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวโอกาสหน้าจะมารีวิวอะไร กดติดตามไว้เลยครับไปครับ